ช่างนุพยายามทำอะไรอยู่ครับ
พี่แอปใคร
มา
ทุกอย่างต้องล่างนะ
มีดไหม อือหือ
ไก่ออร์แกนิกไก่ออร์แกนิก อือหือ เอากันยี่เลยบ่ร้องเอาบ่
เอาเลย
ร้องเอาบ่ อือหือ
ขังนะครับ
อือหือ อ้าวอ้าว
มันก็มีความจะซุกอยู่นะ
แน่นอนก็
ตอนนี้ ข้างบนก็จะเป็นไข่นะครับ
ว้าว
ไข่ไก่ออร์แกนิก สดๆ ด้านในนะครับ ด้านใต้ก็จะมีหน่อไม้ที่อบอยู่ข้างในนะครับ ช่างนุพยายามคุมไฟนะครับ
Okay.
ตอนนี้ ควันจุงจุง คุมเลย
ไข่หมฟาง
<laughs>
เมนูคิดตะกี้ กินได้ไม่ได้ของเด้อ
มันล้ำบอกตอนอ่ะ
ไฟแห้งๆเลย
ถึงเวลา เปิดดู
หายไปไหนหมดนี่ รับประกันเลยอ่ะ อือหือ อือหือ ดำริ้ว เมนูง่ายๆเนาะสิบนาที
เอ้ยมันสุกพอดีนะครับเนาะมันแบบไหม้นะ
ดำหน่อยแต่ก็ธรรมชาติ
อือหือ
อืมหอมเลย อืม
อร่อย
มันหอมอ่ะ
ดูอาจจะห้อน
คือมันมันหอมเว้ยอ๋ออ๋อ
ใส่มือเลย
มันห้อนห้อนขนาดอ่ะเดี๋ยวก็ยิบเอา มันโคตรหอมเลยฮะบองเลยมันหอมตองหอมสะปะเว้ย
เอาใส่มือเลยได้ได้เลย ฮ้อนฮ้อน
เออเอาเลยเอาเลย ฮะ
อืม หอมตอง
อืม
หอมใบตองนะครับ
อืมมีหม้อมีอย่างโอเคอ่ะอ่ะ
ต่อ เห็นอัน
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยอ๋อในเปลือกไข่
เรียบร้อย โอ้โห อ๋อหอมด้วยมันเหมือนลูกจิ้นเลยว่ะ
อืม
กินมันเนี่ยเหมือนลูกจิ้นเนาะ
หอมตอง อ๋ออันนี้ซุกเลยอันนี้คือซุกจัด
อืม
อ๋อ
อืม
ไข่ขาวเมาะๆนะ
อืม อ่ะกึ่งว่ะ อืมโจนโจน โจนโจน
อือหือ อืม ซุกกะอร่อยไปอีกแบบ
ห้านาทีเนาะสิบนาทีห้านาทีเนาะ อืมดำ